วันนี้จะทำการ ซ่อมเลื่อยวงเดือนเปลี่ยนทุ่นใหม่ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า จะลองถอดดูตามอุปกรณ์ที่มีจำกัด ลองดู ทุ่นตัวเดิมมันแตกตั้งแต่ เดือนกุมภา ซื้อตัวใหม่มา มาเปลี่ยนตัวเก่ามันแตกตรงนี้ จะลองดูว่า อุปกรณ์ที่เรามีอยู่นี้ เปลี่ยนได้เออ ตอนนี้ก็ถอด ทุ่นเก่ามาได้แล้ว นี่ตัวนี้มันแตกเนี่ย ไม่ ตรงที่นี้มันสัมผัสกับ แรงฐาน ไม่รู้เรียกว่าอะไรแหละ ก็จะเปลี่ยนตัวใหม่แต่ตอนนี้เรามาดูวิธีถอดลูกปืน สองฝั่งหัวกับท้าย ตอนนี้เราก็ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วโครงของมันอุ้ย ยังไม่รู้วิธีถอด ต้องไปหาผู้รู้ เอาอะไรเป็นเขี้ยวสอดค้ำ เคาะลงน่าจะได้เดี๋ยวจะลองดู ตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะถอด ลูกปืนยังไงก็เลยต้องใช้เหล็กฉากสองตัวนี้ เสียบเข้าร่อง เพื่อเป็นตัว รองประกับ เราจะลองใช้ค้อนเคาะให้หลุดดูจะได้ไหม จะลองดู ได้ผล หลุดแล้ว ใช้วิธีเคาะสูตรนี้ ได้มาแล้วตัวหนึ่งเล็กตัวหนึ่ง ต้องมีเหรียญด้วย มีเหรียญหนึ่งตัวเอาไปด้วยกัน ก็ชุดนี้ ก็ใช้สูตรเดิม สูตรดัดแปลง เอาอะไรรองข้างล่างสักหน่อยเวลาตก แต้มเสียหาย แต่ตัวนี้เราจะเปลี่ยนตัวใหม่แล้วแหละ อ้าวตัวนี้ไม่ได้ ต้องใช้อุปกรณ์ช่วย ช่วยส่ง ไปแล้วไปแล้วมาแล้ว มีส่วนส่วนบนส่วนล่าง ส่วนล่าง เวียน เอาต่อตรงนี้ก่อน ต้องใช้สูตรเดิม สูตรเดิม เอาอุปกรณ์ที่จะทำเป็นได้ ชิ้นต่อไปก็ เฟือง โอเคใส่เฟืองแล้ว ทดสอบ หมุนอ่าหมุน อันนี้ก็เป็นตัวทดแทนไม่ใช่ของมัน ของยี่ห้ออื่นแทนผ่าน โอเคได้ ฝนก็ทำท่าจะตกอีกรอบแล้วเนี่ยวันนี้ ตอนนี้น็อต ตัวเล็กๆยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวจะลอง ทดสอบก่อนว่า มันหมุนไหมถ้ามันใช้ได้ก็ประกอบให้เสร็จ ทดสอบ ใช้ได้ อ่ากลับมาใช้ได้แล้ว แต่ว่าเสียงมันแปลกๆ มีอะไรผิดหรือเปล่า ใช้ได้ ประกอบส่วนต่อไป ง่าย โอเค ใช้ได้ น่าจะครบ เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับ การเปลี่ยนทุ่น ซ่อมมอเตอร์ อันเดิม อันเดิม แตกตรงนี้นะ ก็เปลี่ยนตัวใหม่เสร็จเรียบร้อย ลอง เศษซากดิน แมลงไปทำ ขี้ใส่ ใช้ได้ เปลี่ยน ขึ้นมาสี่ร้อยสี่ร้อยกว่าบาทขึ้นตัวนี้ งบในการซ่อมสี่ร้อยกว่า Makita รุ่น เอ็ม ที ห้าแปดสาม รุ่นนี้ เราก็ซ่อมใช้ได้ การดัดแปลงเครื่องมือที่เรามีไม่ครบถ้วน แล้วก็ใช้การดัดแปลง เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วได้ดีไปเลย แต่เสียงมัน เสียงมันเสียงมันกองแกงกองแกง มีอะไรไม่แน่นหรือเปล่า ลูกปืนอยู่ไม่ครบหรือเปล่า เป็นว่าใช้ได้จบ เพียงเท่านี้